สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ คลิปนี้เรามาลงวัคซีน ลูกเป็ดนะครับ ก่อนนำส่งลูกค้านะครับ วันนี้วันที่ที่อะไรจง
อืม
วันนี้วันที่เก้านะครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่เก้านะครับ เดี๋ยว อ่าเขาเรียกไงถ่ายเสร็จผมจะอัพเลยทำคลิปสั้นๆพอนะครับ เราฉีดเข้าใต้ผนัง ช่องขานะครับ กะว่าทำ ลองทำทุกชุดดูจะเป็นยังไงนะครับ ลูกเป็ดเยอะนะครับ ช่วงนี้ ชุดนี้ลงแล้วนะครับ พอลงเสร็จก็จะเอาคาบมาฝั่งนี้ ชุดนั้นลงไปแล้วหนึ่งเข็มนะครับ เราจะเป็นการทดลองนะครับ เป็นการทดลองว่าจะลงเพิ่มอีกจะเป็นยังไง ลงเพิ่มอีกสักเข็มนะครับ วัคซีนถ้าเหลือก็จะลงเพิ่มอีกเข็ม ตัวนี้ก็ลงแล้วนะครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ ชุดลง วัคซีนนะครับเราจะลองเลี้ยงดู โน่นนะครับ ก็ลงแล้วนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ ลองทุกอย่างว่าจะเป็นยังไง น้ำเรา เชรถ ยาก็จะอยู่ในน้ำแข็งตลอดนะครับ เก้าอี้บ่ลงมานำเนาะ
อืมเสียแล้ว มันได้ลุกดูอะนะบ่ค่อยอยากเอาไปเลย
บ่เก้าอี้น้อยอยู่หั่นมีอยู่นะ ดีแล้วทำผสมยายังได้เราเป็นแล้วหมดทุกอย่างอ่ะที่สำบายนะ แค่บอกว่ายาอยู่หันเด้อยังอยู่เด้อกะทิ
อืม
ใครกวยเถิดอยู่ไหม เราบ่ค่อยรู้เด้ <coughs> ต้องต้องจี้แล้วอะครับนะ พอเข้าใจบ่จง <laughs> พอได้เป็นแล้วอยู่ไกลปานใดก็คือบอกงานได้แม่นบ่ล่ะ
แป๊บเขามาฉีดไม่ได้
อืม ฉีดให้แน่นี่กันเข้าเดียวเนาะ ตำแหน่งเอ่อแล้วแต่ความถนัดนะครับ ตำแหน่งที่ฉีดแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ ชุดนี้ลงไปแล้วนะครับ ชุดนั้นก็ลงไปแล้ว เราแบ่งแยกลองดูนะครับระหว่างเข็มหนึ่งกับสองเข็มนะครับ เหลือบ่คือ เดี๋ยวลงสีดำเพิ่มอีก เฮ็ดเป็น งานทดลองไปเลย อาจจะลงชุดนี้ซ้ำสองเข็มนะครับ เก็บมันเลยสิ ในตู้หมดไป หมดเลยบ่ในตู้ในตู้ลูกเป็ดไหม
หมดแล้ว ไม่เหลือแล้วหมดแล้ว เหลืออะไร
อ้าวขวดน้ำด้วยบ่เนี่ย
เอาไว้ฮะ
อ๋อโอเค
อย่ามันยาปากมันปิดไปเลย
นะครับก็เซฟวัคซีนตลอดนะครับเพราะใน ในถังเราจะมีน้ำแข็ง อันนี้คือยาที่เราผสมนะครับ ก็อันนี้คือยาที่ผสมแล้วนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งนะครับต้องแช่ตลอดนะครับ จมบ่ งานอะไร
มันใช่เลย
ก็ทอดเป็ดเขาบ้านนี้ว่านบ่ ทำไปเรื่อยๆนะครับทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ตลอดนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเราทำจริงนะครับถ่ายให้ดูกันยาวๆ ส่วนที่ฉีดแล้วก็เราก็จะไว้ฝั่งนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือฉีดแล้วนะครับ อันนี้ชุดนี้ส่งวันอังคารนะครับ เริ่มนำส่งวันอังคาร เอาเป็นว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกท่าน ไปคลิปหน้าฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ